ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามาส่งรหัสกันดีกว่า 4MIX ค่ะคือต้องบอกแบบนี้ว่ากระแสการตอบรับดีมากๆสำหรับนะบอยแบนด์ T-Pop ของเราอย่าง 4MIX สัญชาติไทยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เนี่ย 4MIX บอยแบนด์กลุ่มนี้ดังไกลไปสู่ตลาดโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วบอยแบนด์หรือว่า T-Pop ของไทยทำไมดังไกลไปถึงระดับโลกเรามาขยี้เรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่า 4MIX บอกอยู่แล้วว่ามีสมาชิก 4 คนด้วยกันคนแรกคือน้องนินจาจารุกิจนะคะคนที่ 2 น้องแม็กก้าณัฐพัฒน์ค่ะคนที่ 3 น้องโฟกซองนะคะชนินทร์นะคะและอีกหนึ่งคนน้องจอร์จลาเมนนั่นเอง 4 คนโคจรมาเจอกันภายใต้ชื่อวง 4MIX ค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นศิลปินบอยแบนด์กลุ่มแรกนะคุณผู้ชมที่น้องๆเนี่ยเป็นศิลปิน LGBTQ รวมไปถึงค่ะถือว่าเป็น LGBTQ บอยแบนด์กลุ่มแรกของประเทศไทย นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่สุดนะและล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยน้องๆกลุ่มนี้ 4MIX ของเราเนี่ยมีโอกาสบินไปโชว์ฝีไม้ลายมือโดยเฉพาะเรื่องของท่าเต้นและเสียงร้องค่ะในมินิคอนเสิร์ต 4MIX นะคุณผู้ชม Unique Mexico นี่คือบินไปที่ประเทศเม็กซิโกค่ะและทำให้บรรดานะชาวเม็กซิโกเม็กซิกันหรือว่าคนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยกรี๊ดและชูป้ายถือเชียร์ไปตามๆกันเพราะอะไรเพราะว่าน้องๆ 4MIX ทั้ง 4 คนเนี่ยไปนั่งอยู่ในใจของใครหลายๆคนแล้วก็ว่าได้คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเขาดังมากที่เม็กซิโกและรวมไปถึงดังมากในแถบทวีปลาตินอเมริกา รวมไปถึงเขาชม บราซิล เรียกว่าน้องๆเนี่ยดังแบบ worldwide มากๆสิ่งที่สำคัญมากๆคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเราต้องบอกแบบนี้ว่าน้องเนี่ยคือความแปลกใหม่ของวงการเพลง 2 ดนตรีเล็กซี่ฟังละคุณผู้ชมทันสมัยมากคือเข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากๆและท่วงทำนองเนี่ยมันเข้าหูหรือว่าติดหูคนฟังได้ง่ายรวมไปถึงค่ะท่าเต้นของพวกน้องๆเนี่ยนะแต่ละคนเขาแข็งแรงฝีไม้ลายมือการเต้นเนี่ยไม่เป็นสองรองชาติใดเลยก็ว่าได้ทำให้ T-Pop ของไทยเนี่ยตอนนี้หลายๆคนพูดถึงแล้วบอกว่า T-Pop very good มากๆนะคุณผู้ชม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศค่ะกับการส่งนะบอยแบนด์สายเลือดไทยหรือว่าบอยแบนด์สัญชาติไทยไป นั่งครองใจชาวโลก มาใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงของ 4MIX ไปฟังกันได้หาฟังกันได้ใน YouTube นะคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยน้องออกซิงเกิลไม่ว่าจะเป็นเพลง 4MIX ชื่อเพลงเดียวกับชื่อวงเนี่ยแหละค่ะ กับอีกหนึ่งเพลง Why You Come Back ซึ่งเพลงนี้ค่ะคุณผู้ชม คนร้องกันได้เยอะมาก ๆ โดยเฉพาะชาวเม็กซิโกที่ไปชมมินิคอนเสิร์ตในวันนั้นเนี่ยร้องประสานเสียงพร้อม ๆ กันเลย Why You Come Back ไป search ฟังดูนะคุณผู้ชมแล้วคุณจะรู้ว่า T-Pop หรือว่าเพลงเนี่ย เพลงสัญชาติไทยของเราเนี่ยมันมีเสน่ห์ขนาดไหน และดนตรีถึงบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าไม่มีเรื่องของภาษาไม่มีเรื่องของพรมแดนมาขวางกั้นขอให้คุณรักดนตรี รักในท่าเต้น รักในศิลปินรักในศิลปิน อย่างน้อยก็จะทำให้ เพลง เราดังไกลไปทั่วโลก เหมือนกับน้องๆ 4MIX เป็นกำลังใจให้กับ 4MIX นะ รวมไปถึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ นักร้องฝึกหัดบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปหรือว่าวงไอดอลอีกหลากหลายวงที่กำลังจะเติบโต ภายใต้สายเลือดไทยอย่าง T-Pop ของเราอยากให้ T-Pop เนี่ยดังไกลไปสู่ตลาดโลกค่ะ วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok search ไปได้เลยที่ Maya Hot News ค่ะ รวมไปถึงรับชมกันสดๆผ่าน Facebook Live ของเราที่ Maya Live ช่วงเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที และชมผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมค่ะ วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วเล็กซี่ขอตัวไปซ้อมท่าเต้นของ 4MIX ก่อนแล้วค่ะ